สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
กลับมาพบกับเรา JOK นะครับผม
JOK นะฮะ
วันนี้เราก็จะมา review clan ใหม่นั่นก็คือ Link คือ Joker
ลิงโจ๊กเกอร์ นะครับผม
กับ Shadow Revenger นะครับผม
ใช่ครับผม ซึ่งเราก็ได้ทำการเปิด CP12 มาเป็นที่เรียบร้อย
ก็แต่ว่าก็ยังได้ตัวไม่ครบนะฮะ
นะฮะ ใช่
แต่ว่าก็พออยาก
เล่นได้เล่นได้
จะจัดให้ดูอ่ะ อยากจะจัดให้ดูว่าแบบ
ครับผม
อยากจะเล่นมือไม้สั่นนะฮะ
ใช่ครับผม ทั้งแอดออมทั้งแอดเพชรก็รอสองแคนนี้มานะฮะ
เนิ่นนานนะครับผม
ใช่ครับผม
คืออยากจะเล่นมากๆ
แอดออมนี่แทบจะรอไม่ไหวถึงกับนอนไม่หลับเลยนะ วันก่อนเปิดนี่ตื่นเต้นเหลือเกิน
กรี๊ดกราร์ดกันทีเดียว
โอเค
จำหลงหลงผิดผิดวันด้วยเรื่องของเรื่อง โห
ลิงก์ตอนนี้ยังไม่มีตัวหา3นะครับผมก็ต้องทำใจแบบนี้
อย่างนี้อีกแล้ว
ไอ้เหี้ ย
จะสกูเกตไหมเนี่ย
เอาไว้เล่นได้ก่อนไว้กูไอ้สัส
เปลี่ยนกี่ใบพี่เบส
ก็ ก่อนจะมาอัดคลิปให้ดูก็เอาไปเล่นมานะฮะ โอ้ใช้ได้เลย
ครับผม
คือแบบ เล่นดีเลยแหละ ขึ้นเอาขึ้นเอานะฮะ
แต่เรายังไม่รู้นะครับถ้าเกิดอัดคลิปมาจะดีหรือไม่ดี
แต่พออัดคลิปนะไม่เคยขึ้นทุกที เนี่ย อย่างเงี้ยสกูเกตละ
แล้วแต่โชคชะตาที่เขาจะลิขิตไว้
เนี่ย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
แย่เรียบร้อย
เฮ้ ยไอ้เหี้ย
เออ
เสร็จเลย
โอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยเย็ดแหมม
เจ็ดแม่
วัน
เข้าเลยครับเพื่อน
เช็คแม่งได้ทำไมวะ
เว้ยได้ฮิวด้วย อ่ะ ลงไปละ เออ เดี๋ยวนะฮะ ฟิบ เสียบก่อนเลย มาลูก ปับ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 ฟิบซัมมอน ไม่มี เฮียเกรด2ติดกันเป็นปื้ม โอ้ โทษครับ ไม่เจอฮะ
ครับผม
เชี่ยมากเบย
เห็นสีหน้ากูไหมกูเล่นเงียบๆอย่างนี้หมายความว่าไง
9,000 แวน
แวนเข้า
ขีพลัง ไม่มี
พลังแวนเงียบไป
เท่าไหร่12 โอ้10ตีไม่เข้าอะ
โอเค
เนี่ย อุ้ย จิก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 
10 van
10 van ผมให้ 5,000 ครับ
14 van
14เนี่ยผมจะให้คุณโชว์ skill
hit ล็อก hit ล็อก hit ล็อก
เดี๋ยวผมจะให้คุณโชว์ skill ล็อกเลยไอฮิตเลย
โบะคีพลังข้าง
อุ้ย คี van
โอเค
ล็อกไหม
ล็อกสิ มันล็อกอัตโนมัติอยู่แล้วตี
ล็อก
van 17
อ่ะไม่ต้องคว่ำเลยเหรอ
ไม่ต้องคว่ำ
อีโคตรดี
แต่มันต้องยืน van ไง
ให้เหมือน
โอเค จบ turn
มันต้องยืนแบบเนี่ยผมให้โชว์ skill ล็อกเลยนะฮะ11 van
11 van เออสองได้
ขึ้นมาชาร์จเป็นไหมลูกจบ
โบะ ฮ่าฮ่า ปลดล็อกด้วย
จบเธอแล้วเราแล้วนี่เนาะ
10ตีข้าง
10ตีข้างให้
14ตี van
14ตี van 21
มิกไปเลย
12ตี van
อ้าวไม่มีเกรดสามเหรอ
12ก็ van อีก
<laughs>
ผมปล่อยก่อนแล้วกันเนาะมือโอ้โหดู มือนี่ขึ้นไม่ค่อยดีด้วยนะฮะ11 van 2ได้เหมือนเดิม
เออ
First check ดอบวกพลังข้างก่อนเลย Second check ไม่มี18 23 23
ดึง The Joker
23 23ข้าง จบ
เฮ้ยไอ้เหี้ย แม่งไม่มาสักที ตัวเล่นก็ไม่มี แม่งเอ้ย
โหนี่ขนาดไม่มีนั่นน่ะ
ตีแวน
หมื่นมิตรเลย
เออ มาแล้ว
มาแล้วไง
เหี้ย12ตีข้าง
5,000
จบ turn
stand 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 อ๋อ call
กรอม
12 van
มาสคิวเลต
5,000เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอสัตว์งั้นเสพเลย
18
แวน
van ครับ
แวน
หมื่น
11 van
11 บาท
สองได้ ไอสัตว์เดี๋ยวแม่งแดก
ไม่มีจบฮะ
โอเค เหมือนกะไรกะไรยังไงไม่รู้ โบะ
อุ้ยมาแล้ว
โบะ
มาแล้ว
นั่นน่ะสิ
จะรอดไหม
10 ข้าง
10ข้างนี้เหรอฮะอ่ะ
16แวน
16 van PG เลย
มีจี้กึ่ง
เช็ค เช็คเฮีย12ข้าง
โอ้ ได้
โอเคจบ turn
มือมันไม่มีให้เล่นเนาะฮะ
บัตเบดลงมาอยู่แล้วผมรู้นะโอ้ไม่ใช่เว้ย
ไม่มี
โอ้ย
เล่นเวลาเล่นอย่างนี้ที่ไรไม่เคยขึ้นเลย อ่ะ19
แวน
ข้ามไปเลย
อ๋อไม่แวน
อ่ะแวน
แวนเข้าแวนเข้า
มาคิวเลนมาแล้ว
มาคิวเลตเฮียอะไรมึง
อ้าวไม่ใช่ชื่ออะไรนะ
เด็ดจริง
เลจิ้ง
จบ
โบะ เออมันต้องมาให้กูเล่นบ้างแหละ สัส โบะโบะ
จัดหนัก
อ่ะแวน17
โอ้ยเข้าเลยมือขึ้นไม่ดีเอา16ดอ
อ่ะตีแวน16 12,000ได้
200ป่ะ
เช็ค เช็คไม่มีไร ตีข้าง20
20คุณตีข้างผมเหรอฮะ
ครับผม จบ turn ครับ
12แวน
12เหรอ12เหรอ
13 13กูพูดผิดในไงก็5,000ก็ได้เหมือนกันหมดอ่ะ
เซฟ
18แวน
แวนเข้ามา
เช็ค
เฮ้ย มาแล้วเฮ้ยนิว
second เช็คคิวก่อนนะ
ได้ฮิว
จัดหนัก
พลัง
ก็ต้องพลังแวนไอ้เหี้ย
โอเค ฮิวเหมือนกันพลังแวน
นี่นะฮะ
นี่ไงได้เล่นแล้วนะฮะ
โอ้โหเหี้ยมีตัวให้กูเล่นมาแดก3ติดชื่อนะฮะ
16
เนี่ยกูเกลียดแม่งตรงนี้แหละ
16 อะ ใช่
ไม่ใช่21แวน
21เลยเหรอ
ถ้ามันมีให้กินอีกนะโคตรเฟี้ยว
ไม่มันกินในรอบเดียว
เฮ้ยสะสมไม่ได้กินได้สองรอบเลยโคตรเฟี้ยว จะขี้โกงเกิน
ไอ้เหี้ยไอ้พีจีไปก่อนเลย
แน่กูจะกำลังจะบอกเลยว่าทิกกูไม่ค่อยออกเลยนะ เฮ้ย โอ้โหอะไรกันเยอะแยะ
จบแล้วนะ
จบแล้วจบแล้ว
ทิ้งเงาอีกดิทิ้งเงาอีก
ทิ้งเงาป้างต้องมีกินอีกเหี้ย กินไม่ได้
โบะ
เฮ้ย
18แวน
bye bye นะลูกขึ้นมาก็ต้องทิ้ง พีจี
เช็คฮิวไม่ได้ดึงพลังข้าง เช็คเช็คโอเค เอาข้างเบาตีก่อน
เท่าไหร่ครับ
18
แล้วข้างนี้มีคีย์ไหม
ไม่มี
ตอนข้างนู้นปล่อยข้างนี้
อ่ะ 10,000
โอเค
ปล่อยข้างนี้ได้อยู่
ตีแวน
โอ้ย
จบ turn
ขึ้นมาหน่อยลูก stand door
ทิกมันหายไปไหนหมดวะ
อะไรมันก็ขึ้นมาแล้วไงเลจจิ้งอะอยู่ในมืออย่ามาฟอร์ม เอาทิ้งไปแล้ว
ทิ้งไปแล้วโอ้ยเมนกัดไม่อยู่
แต่คุณไม่ให้ผมโชว์ skill อะไรบ้างครับผม
นี่
คุณนี่ไม่ยอมลงตัวมาให้ผมเล่นบ้างเลยนะครับ แม่งลง 3ตัวแบบเผื่อได้อะ
16 แวน อ้าวก็แน่นอนไอ้เหี้ยไม่เผื่อได้แล้วจะเล่นยังไงอ่ะ
16ขอหมื่น
อ่ะหมื่นก่อนนะ
อ่ะ
อ่ะแวนเข้า
16แวน
เข้าเข้าเข้า
มาหน่อยลูก1 2ไม่มีเลย
โบะพลังแวน
อ่ะ
ดอ
ด
นี่ไงโต
อพ่อง
ก็ดองไงอ่ะก็กินดิ
ก็ต้องกินอยู่แล้วล่ะ
เออก็เอาเลยล่ะ
ความไม่ได้อีกอ่ะ21เพื่อน
ก็เอาเลยล่ะ <laughs> อีบีจี
เนี่ยเห็นไหม หิวก่อนนะ
อืม
5ใบเปล่าอ๋อนั่นไม่ใช่ดอ
อุ้ย
โอ
ปั๊ม
อุ้ยการ์ด
เค
มือปั๊มมือ
แม่งเต็มมือเลยสัตว์
ปั๊มมือ
ปั๊มมือก่อนดิ
กี่ใบละ
1 2 3 4 5 6 7
น่า
ขอเช็คหน่อย
<laughs> อยากรู้ว่าเลจิ้งเอาไปกี่ใบไอ้สัตว์ เลจิ้งเอาไปกี่ใบ
หนึ่ง
2 3 4ครบแล้ว เลจิ้งครบแล้ว
ครบเร็วจุง
หน่อยวะครบยังไงวะ
ก็เนี่ย2
เออโอเคครบละ
3 เนี่ย
งั้นกูสบายจุยละ มือกี่ใบ
ไม่ครบ ไม่ครบเร็วจุง
1 2 3 4 5 6 7
ครบเร็วจุง
ก็มาถึงกูได้เลจิ้งไลท์ก่อนไง โมดูเลตไม่มี
ครบโคตรเร็วอะ
โอ้ยเล่นยากโว้ย
มันยากอะไรล็อกเด้ล็อกคือ
ล็อกเฮียอะไรมันมีอะไรให้กูล็อกไหมเนี่ย
นี่ไงสนามว่างๆ
<laughs> ล็อกคือ We call it Link the Joker Link the Joker
<laughs>
ดันขึ้นมา
<laughs> Link the Joker
ตีแวน
โอ้ยแค่นี้กูก็เสียวแล้วอ่ะ
หัวหมื่น
PG
First check เอ้ยไม่มาหน่อยวะ Second check
โอ้ไม่มี PG อีกแล้วไอ้เหี้ย
เคมี PG เว้ย อ่ะตีแวน
ปล่อยเลยครับ
จบเทิร์นจ้า
stand ก็
เอิร์นแอน
อันนี้เดี๋ยวมึงได้ล็อกแล้วเนี่ย คว่ำ2โหดูกองกูเหลือเหี้ยอะไรเนี่ย
เวลาเลจจิ้งมันหมดแล้ว
โหกองกูก็หมดแล้วด้วยซ้ำตอนเนี้ย
ใช่ไง
ทำไม มันหมดเร็วจังวะทั้งที่ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เออ
ก็ลุกไปกี่ครั้งอ่ะ
เออ
โอ้ยรู้แค่นั้นเอง
แล้วได้ดอยอีกอ่ะ
เออทำไมพี่เอาหมดเร็วเร็ว
โอ้ก็เล่นไม่ระวังนะครับผม ดูเขาเล่นอะไรไม่รู้
เล่นเหี้ยกูได้เล่นจริงมาไล่ก่อนไอ้สัตว์ให้กูเล่นอะไรฮะ
บวกไปเด
10
บวกไปเด13ใช่
11เอง
เอาเหรอตีไม่บวก
10,000ก็2ได้แล้ว
ตีไม่บวก2,000นะ
เดี๋ยว
เนี่ยไม่กล้าเสียกับผมไงฮะ
เอาดิ
อ่ะมาปุ๊บพ่อวันเลยนะลูก แอะ บวกข้าง
อ้าว อ๋อพี่เป็นสองได้ใช่ป่ะ
21 2 เค
21 2 คีPG เลย
เห็นกับพีจีเลยทีเดียวนะ
โอเค ตากูละ
ล็อกแล้วโชว์ skill ล็อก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 
แม่งทำได้น้อยเลย
ไอ้เหี้ย
เซ็งเบอร์
ตัวกูมีแค่นี้อ่ะ
หน้าหลัง
หน้าหลัง ต้องไม่ต้องอยู่ในคอลัมน์เดียวกันก็ได้ถูกป่ะ
เห็นล็อก
ล็อกอีก
ล็อกต้องคว่ำไหมอ่ะ
ความ ไม่ได้ใช้ skill เนบิวล่าเลยกู แต่ไม่ไร limit break นะครับก็คือบวกแถวหน้าบวก 3,000 ต่อการ์ดที่เขาล็อกนะครับผม 3,000 9,000
โอ้ใครนี่ก็ตายแล้วไอ้เหี้ย ตัวนี้ต้องบวกด้วยไหมอ่ะ
บวกหมด
อ้าวไม่ใช่แค่เห็นล็อกแล้วบวก
แถวหน้าแถวหน้า
อ๋อคือลงมาก็ได้บวกเหรอ
ใช่ ก็ limit break ของ van โอเค9 8 1 8 2 16 16คู่ตัวนี้ได้17โอเคเอา van ตีก่อนเลย
เท่าไหร่ครับ
ก็21บวกอีก 9,000 30 37
อือหือ
โอ้37เลยเหรอ1 2 31,000
แม่งตีแรงกับโกอีก
อ่ะ 41,000
ได้เดียว
เออมีแค่นี้แหละ
เช็ค เช็คอุ้ยไม่ได้เลยเลยนะฮะกูตายนะครับผมดูท่า
ตายพ่อมึงสิมึงดูมือกูด้วย
อ่ะ ตีแวน
เท่าไหร่
ขอหมื่น
ของมึงก็ต้องให้หมื่นนะฮะ
9,000 27
โอ้ยเย็ดเคตีโคตรแรงโอ้ยฮิว
น่ะไม่มีแล้วเห็นป่ะ ฮิวแวน
โอ้โหดวงมันจะดีขนาดนั้น ก็เอาเถอะพ่อคุณ
ไฟนอล
final พ่อ
ไฟนอลฮิล
อ่ะ11
11
เออ11เองอ่ะ
11
เออ
โบ๊ะ โบ๊ะ โบ๊ะ
ได้หนึ่ง
มิดเลย
ฮะ
ไม่ไปเลย
26
อ๋อเออว่ะมิดเลย ดอไปอุ้ยดอหมดพอดีครับตาย
ซีเบนยา
ดอหมดตายเลย
ฮาบารีซีบารา
โอเค ก็สังเกตได้ว่า2เด็กนี้นะครับเล่นมันจะสูสีกันมาก
สูสีสูสีก็คือขนาดไม่มีโมดูเลตมาขึ้นก่อนก็เล่นได้นะ
นะครับผม ใช่
เล่นได้เล่นได้สูสีอยู่เลย
ก็สังเกตได้ว่าขนาดผมสกูมันก็ยังแบบ burn ได้อะมันมีตัวมาเล่นไงเรื่องของเรื่อง
มันเป็นจังหวะที่ขึ้นของกันและกันอะ
ใช่ครับผม
อย่างเรามีเกรดตัวนี้ขึ้นมาก็จริงแต่เราไม่มีตัวอื่นเล่นเลยเขาตีแล้วก็ต้องปล่อยนะฮะ
ก็ประมาณนี้น่าจะเล่นยืดขนาดนี้คิดว่าน่าจะเห็น skill ทุกตัวแหละ
อ่า
คิดว่านะครับผม นี่เราไม่ได้มีการเตรียมไม่ได้มีการ mark นู่นนี่นั่นเลยนะ
<laughs> เล่นจนเด็กผมเอาอ่ะ
เราเล่นจน deck เอาเลยนะครับผม สูสีกันมากนะฮะ
อืม
ตอนแรกผมก็นึกว่าจะตายแล้วไอ้เหี้ยตะกู3
แล้วผมไม่มีการ์ดกันด้วยไงมันเป็นจังหวะที่ไอ้เฮียนี่ไม่มีสามแต่เราไม่มีการ์ดกันนะฮะ
ครับผมก็ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงจะเป็นแนวนะครับผมเราใครได้การ์ดครบกว่าเราเนี่ยไปจัดให้ดีกว่าก็ได้นะจริงๆแล้ว
เป็นแนวเป็นแนว เพราะว่าตอนนี้เราเปิดมาแล้วก็ไม่ครบแต่เราอยากเล่นอ่ะเราจัดเราคิดว่าเล่นได้แหละ
ก็เอามาเล่นก่อน
เพราะว่าก่อนเราเอามาขึ้นกล้องให้ดูเนี่ยโอ้3-4ตานี่ชนะรวด เล่นแล้วแบบฟูฟ่องละอองฟิลมากนะฮะ
แอดออมก็เอะอะก็ตัวเองชนะตลอดนะครับผม อะไรก็ตัวเองชนะตลอดนะครับผม
ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าคุณก็ไม่ได้ชนะผมเอ่ยชื่อหรือยัง
เอาก็คุณพูดไงครับผม
ผมแค่บอกว่าฟูฟ่องละอองฟิลก็เล่นมาก็ชนะผมเห็นคุณก็เล่นชนะ
โอเค ก็ประมาณก็เล่นกันประมาณนี้ครับผมขึ้นอยู่กับจังหวะของการ์ดใครขึ้นเร็วกว่าใครเล่นได้มากกว่าก็เล่นได้นะฮะลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ติดตามเราก็กด
อืม
Subscribe ด้านล่างนะฮะหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้ทำกันนะฮะและให้ร่วมสนุกกันโดยการแจกการ์ดแต่เดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าการ์ดจะเป็นการ์ดอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆเรามีเสื้อหนึ่งตัวนะครับผมเป็นเสื้อไซส์
ครับผม อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
L นะฮะเราจะแจกให้นะครับ เป็นตัวนี้นะฮะ
ครับผม
เป็นเสื้อลาย vanguard นะครับผมพอดีเราได้จากในงานมาเป็นการโปรโมทเพจก็เลยเอามา
เออ เราไปมันเราได้จากในงานเนาะ
เรา
ใช่ใช่
จะแจก deck นี้ด้วยนะฮะ
ถุย
ไม่ใช่แล้ว ครับผม
<laughs> แจกสอง deck นี้
ก็ประมาณนี้ส่วนการ์ดเดี๋ยวคอยติดตามนะฮะว่าจะเป็นการ์ดใบไหนนะครับผมแต่เราต้องบอกก่อนเราไม่มีค่าจัดส่งให้นะยังไงรบกวนโอนค่าจัดส่งมาให้เราหน่อย
ส่วน ครับผม
นะครับผม
เราให้เราแจกของ
เราแจกของแล้วรับรองว่าของที่เราแจกเนี่ยค่อนข้างจะโอเคคุ้มกับค่าจัดส่งอยู่แล้ว
อืม
นะครับผมโอเคก็ยังไงฝากไว้นิดนึงนะครับผม
เอ้ยเดี๋ยวแล้วเสื้อตัวนี้เราจะแจกในตอนนี้หรือเปล่าหรือว่า
ไม่เดี๋ยวเรา
เทปหน้าเนาะ
เดี๋ยวเทปหน้าแล้วกันโอเค
เอาไว้เทปหน้าแล้วกัน
นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ